ทุกนาทีคือชีวิตเร็วก็รอดปลอดอัมพาต ท่านอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อไปนี้หรือไม่ท่านกำลังเป็นเหยื่อของโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก ระวัง อัมพาตหรือความตายอาจมาถึงท่านแบบไม่ทันตั้งตัว โรคเบาหวานโรคหัวใจโรคไขมันในเลือดสูงสูบบุหรี่และที่น่ากลัวที่สุดโรคความดันโลหิตสูงเมื่อท่านเป็นโรคหลอดเลือดสมองท่านมีเพียงสามทางเลือกเท่านั้น ตายพิการหรือหายเป็นปกติตายสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิการพบมากที่สุดสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หายเป็นปกติเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจะเป็นทางเลือกใดขึ้นอยู่กับว่าเมื่อท่านเกิดอาการแล้วท่านไปโรงพยาบาลได้เร็วแค่ไหน หากท่านมีอาการต่อไปนี้ทันทีปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรงซีกเดียว พูดไม่ชัด ส่งหมอด่วนหรือโทรตามนายด่วนจีหนึ่งหกหกเก้า เพราะทุกนาทีคือชีวิตเร็วก็รอดปลอดอัมพาตนายด่วนจีมาแล้ว ท่านรู้หรือไม่ทุกหนึ่งชั่วโมงมีคนไทยตายหกคนและพิการเจ็ดคนด้วยโรคหลอดเลือดสมอง เพราะถ้าท่านไปพบหมอช้าทุกหนึ่งนาทีเซลล์สมองถูกทำลายสูงถึงสองล้านเซลล์ และถ้าช้าทุกหนึ่งชั่วโมงเซลล์สมองตายมีผลให้สมองแก่ลงถึงสี่ปี ความเร็วเท่านั้นคือทางรอดของท่าน มีอาการเมื่อใดตามนายด่วนจีด่วน ย้ำอีกครั้งหากท่านมีอาการต่อไปนี้ทันทีปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงซีกเดียวพูดไม่ชัดส่งหมอด่วนหรือโทรตามนายด่วนจีหนึ่งหกหกเก้า ลดการเสี่ยงตายเสี่ยงพิการมีโอกาสรอดเป็นปกติ ทุกนาทีคือชีวิตเร็วก็รอดปลอดอัมพาต